ก็ได้มีโอกาสมา
ผู้ชายเป็นลูกน้อง
ครับ มาพบกันมาเจอกันมาประชุมกันในวันนี้นะเพื่อไม่ให้เสียโอกาสเนาะนะครับก็เป็นปีใหม่ ไทยๆเรานะฮะขึ้นเดือนเมษามาแล้วพวกเรา นะครับโดยเฉพาะผมในนามนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทยนะฮะก็จะ มารดน้ำขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมของเรานั่นก็คือจะมีท่าน มีครูดากี้หรือว่าครูไพฑูรย์ขันทองนะครับท่านทนายประยุทธ์สุวรรณโนท่านอาจารย์ ครับอาจารย์สุพรรณสันติชัยนะครับสัมพันธ์ นะครับแล้วก็แม่ นะครับ แม่มะลิ <laughs> นะครับวันนี้นะพวกเราก็จะมา ขอพรนะจากท่านนะครับซึ่งถือว่าเป็น มหามงคลกับพวกเรานะในสมาคมทุกๆคนนะครับ ก็ ในนามนายกสมาคมนักร้องทั่วประเทศไทยนะครับพวกเราก็มีอะไร ผิดพลาดพลั้งไปอย่างไรต้องขอประทานอภัยวันนี้เรามา เอาดอกไม้ มา เป็นตัวแทนเนาะบูชาเคารพคุณ ครูบาอาจารย์นะเราผู้ใหญ่ทั้ง5ท่านนะฮะ ในวันนี้นะครับก็ จะเป็น ขอมอบเลยหรือว่า ขอมอบให้ก่อนก็แล้วกัน นะครับพวงมาลัยนะเพื่อเป็นมงคลของพวกเรา ครับครับเชิญครับเชิญครับครับครับ ขอให้ท่านให้พรกับพวกเราด้วยนะครับ สาธุครับสาธุครับ
ครับสิ่งใดที่ลูกหลาน หรือว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีนะครับก็ขอให้ครูบาอาจารย์ อโหสิกรรมนะครับ
นานนะครับ
แล้วก็ให้พรอันประเสริฐนะครับกับพวกเรานะฮะ
ครับก็ ถือว่าเป็นมงคลกับพวกเรานะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใน สมาคมในวงการลูกทุ่งนะฮะที่พวกเราได้ให้ความรัก เคารพ นับถือ นะครับ อย่างน้อยขอให้ท่านมีอายุวันละ108 ปีอย่างต่ำ นะครับอยู่เป็นร่มโพ108 ปีเลย แข็งแรงแข็งแรง นะครับ หลังจาก รดน้ำขอพรแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้ ครูดากี้หรือครูไพฑูรย์ เป็นตัวแทนอวยพรให้กับพวกเราเนาะ นะ
เอาอีก 50 เอาอีก50 ปีนะ
สาธุครับ